มากค่ะ ว้าพี่น้องตอนนี้ น้ำโขงอู้ยพี่น้องพี่น้องมนุษย์ป้าโถ น้ำโขงค่ะ น้ำโขงขึ้นเยอะมากทุกคน ป้าพี่น้องฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยเด้อจ้า ป้าหลังจากที่ ฝนตกเนาะพี่น้องโอ้โหน้ำโขงทุกคน ว่าเออ พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อเบิ่งน้ำโขงขืนน้ำกันเบิ่งนะ ป้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สนามมีโอกาสได้เข้ามาในเมืองเนาะ ขากลับทุกคนเลยสนามก็เลยได้ผ่านมาแถวริมโขงพี่น้องเอ้ย ริมโขงสองฝั่งไทยลาวเนาะก็คือฝั่งเนี่ยเป็นฝั่งลาวสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยก็คือจังหวัดมุกดาหารเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งทุกคนตอนนี้น้ำโขงขึ้นหลายแห้งพี่น้องเรื่องสิหล่นตาพังเนาะเบิ่ง กระจักไม้กระจักทุกน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ลอยมาทางพุ่นละอ้าเต็มเบิดเลยนะทุกคนเบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้โหบรรยากาศตอนนี้คือดีแห้งเนาะน้ำโขงขึ้นหลายคักพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสนามสิถ่ายเบิ่งคักๆเนาะทุกคนเนาะโอ้โหพี่น้องสุดยอดขนาดเลย อืมเบิ่ง พี่น้องเบิ่งน้ำโขง
ลงขึ้น
ขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้องเบิ่ง อันนั้นเป็นค้อนใหม่เนาะเบิ่งเนี่ย ตกใจเบิดเลยเนี่ยไปกินไปยังดอกเตียแม่นอยู่บ่
โอ้ยไม่
โอ้หำอะ เนี่ยพี่น้องว้าทุกคน น้ำโขงขึ้นหลายแห้งพี่น้องเบิ่ง ว้าจนจิหล่นตาพังแล้วจ้า บรรยากาศตอนนี้ก็คือครึมๆพี่น้องเลยเนาะบ่มีแดดเลยเด้อจ้า หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อเนาะพี่น้อง วิวคือดีแห้งเนาะล่ะเนาะ บรรยากาศดีๆทุกคนสนามมากะหลานสาวป้าพ่อแม่พี่น้อง ภาพนี่แบบบ่ได้เห็น บ่ได้เห็นบ่อยๆเลยทุกคน ส่วนหลายเวลาน้ำมานี่น้ำโขงสิบ่ขึ้นหลายปานนี้นะแต่ว่ามารอบนี้มันขึ้นหลายแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องป้า เดี๋ยวสิน้ำเดี๋ยวสนามสิพาเลาะไปเบิ่งทางพุ่นอีกเนาะจ้า ทางแถวลาวเจริญนะพี่น้องฝั่งนั้นเป็นฝั่งไทยเด้อ สบายดีผู้บ่าวฝั่งไทยเห็นสนามอยู่บ่เนาะสนามอยู่ฝั่งพี่เด้อคิดฮอดสนามอยู่บ่เด้อ <laughs> คิดถึงกันไหมคะ สบายดีผู้บ่าวฝั่งไทยมาเด้อมาเด้อมาแนมเบิ่งน้ำโขงนำกันเด้อ น้ำโขงขึ้นพี่น้องเอ้ย ป้าคักขนาดเลยเนาะ วิวก็ดีมากเลยอะโก้ยเห็นไหมสวรรค์มาเขตยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมโขงค่ะทุกคนป้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งงามแท้งามมาพี่น้องเอ้ยน้ำโขงขึ้นแล้วจ้า ริมโขงสองฝั่งไทยลาวหัวใจเดียวกัน ก็ว่าได้นะคะ บรรยากาศดีดีสนามมันเป็นคนที่มักบรรยากาศแบบนี้อ่ะพี่น้องเนาะชอบบรรยากาศนี่แห้งนะชอบบรรยากาศริมโขงป้าก็จะลงไปยังนะป้าโอ้โหก็จะลงไปเบิ่งค้อนใหม่ปะเจียป้าอันนี้ก็เป็นร้านอาหารแพเมืองผ่าโอ้สวมร้านอาหารเลยเด้อเจียโอ้โหพี่น้องจนท่วมร้านอาหารเลยแหมป้าก็จะลงไปงานบ่ได้เลยโอ้โอ้โหป้าพี่น้องอันนี้เป็นร้านอาหารแพเมืองผ่าท่วมแห้งอะไรได้เนี่ยป้าเห็นบ่โอ้ท่วมคักท่วมแน่ดิผู้โอ้ป้าน้ำโขงขึ้นหลายคักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกสะสมกันหลายมื้อเนาะนะคะว้าบรรยากาศน่ะสนามมักแห้งเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศริมโขงนี่นะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหนุ่มไทยมักคือสนามบ่เนาะเอ้ยแบบว่าว่าทางฝั่งไทยหั้นนะบ่ฮู้ว่ามักบรรยากาศแบบนี้บ่เนาะอันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองเนาะจ้าแล้วก็สิมีลานพญานาคเนาะหรือว่าลานองค์พญานาคนะคะพี่น้องแนะนำเด้อขี่มาฮอดต้นตาลนี่ขี่ไว้เด้อจักหน่อยต้นจักหน่อยลูกตาลสิหล่นใส่หัวบ่เป็นเพียงนี่นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นลานพญานาคป๊าดทุกคนวิวสมาดีแท้บัดนี้พี่น้องก็สิมีลมแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ริมโขงเนาะจ้าป๊าดมันสวยงามจ้ะพี่น้องมีใครชอบไหมคะบรรยากาศแบบนี้ที่ริมโขงค่ะมาคนไทยก็มาเนาะโอ้โหบางนั้นก็จะลงไปโอ้โหพี่น้องวิวก็ดีมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวสนามหาบอลจอดรถกันเด้อเดี๋ยวสิส่งเดี๋ยวสิพาลงไปชมเบิ่งวิวไกลๆเนาะมาถึงแล้วนี่เป็นด่านนะคะด่านเก่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นด่านเก่านะคะด่านตรวจคนเข้าเมืองเนาะมีใครชอบบรรยากาศแบบสี่ป่ะจ้านี่มีทางลงเย้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงมาได้ด้วยพี่น้องว้าวทุกคนน้ำโขงขึ้นพยาป้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องมากับหลานสาวเนาะสนามมาเป็นเทิงมือกล้องเป็นเทิงคนขับรถว้าทุกคนเบิ่งเบิ่ง พี่น้องอยู่ห่างบรรยากาศแพเมืองผาน้ำท่วมหนักเลย นี่เป็นเรือเนาะเรือที่ว่าเพิ่นเคยใช้ ใช้ อ่าขนใช้บ่ว่าสิเป็นขนของแล้วก็ ใช้แบบว่าขนส่งคนหั้นน่ะแต่กี้น่ะพี่น้องเนาะเออนะคะ อันนี้เป็นเรือเก่าเด้อ ว้าทุกคนเบิ่งน้ำน่ะขึ้นคักขึ้นแน่เบิ่งบรรยากาศไผก็มาเบิ่งเนาะ คนก็หลายเดะมาเบิ่ง แต่ว่าช่วงเช้า คนยังบ่หลายปานใดช่วงแลงอะพี่น้องเอ้ยคนหลายเนาะ นี่เป็นบรรยากาศอยู่ริมโขงเด้อพี่น้อง ว้าเบิ่งแหน่ปกติน้ำโขงบ่ได้ขึ้นปานนี้เด้พี่น้องนี่ อืมขึ้นจนสิ ฮอดฝั่งเนาะ ทางฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทยแนมไปก็เห็น วัดภูมโลโลมเนาะว้าเห็นเรือเขาเจ้าหาไปพี่น้องพู้นน่ะพี่น้อง บรรยากาศดีคักทุกคน ท่าสุกนาวา สขห้าหก บรรยากาศริมโขงตอนนี้ก็คือแบบร่มเด้อพี่น้อง ร่มเด้อจ้า ถ้าพอเป็นพี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อน้ำโขง น้ำโขงตอนนี้ขึ้นแรงคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเบิ่งนำกันฟ้าวิวคือสวยงามแรงทุกคน ว้าวพี่น้องพี่น้องว้าวสุ บรรยากาศคือดีแรงเนาะสนามมากมาพี่น้องเอ้ยวิวจั่งซี้ อยู่บ้านสนามบ่มีเด้อทะเลมีแต่ น้ำโขงเนาะจ้า ป๊าดพี่น้อง เบิ่งอยู่ค่ะขวดเปล่าลอยมา โอ้ น้ำโขงหลายคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีดีเด้อ สายไหมนาวาเพิ่นว่าเรือเด้ชื่อเรือนะ สขศูนย์หกหนึ่ง ทุกคนเห็นอิหยังบ่คะ ว้าพี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะขอนไม้บ่แม่นหยังดอกจ้านี่คือขอนไม้ใหญ่มากทุกคนมันลอยมา ลอยมากลางกลางโค้งเลยเนาะ สบายดีเด้อผู้บ่าวฝั่งไทย โอ้โห อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือเขาเจ้าหาปลาเนาะเรือชาวบ้านหาปลาเด้อนี่เด้อพี่น้อง ว้าว น้ำโขงหลายคัก ต่างจาก น้ำโขงปกติแห้งเด้พี่น้องเนาะเออแบบ มันเห็นแบบน้ำหลายๆหั้นนะก็รู้สึกว่าเออมันกว้างหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะน้ำโขงหั้นนะ อ่า แต่เจียมักมาอยู่ริมโขงนะ
บ่ เราก็มาแต่สอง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 เดือนน่ะพาไปกับสลาแต่เฮิง
เออบ่มัก บ่มักบรรยากาศอยู่บ่
แม่น
มักอยู่เพิ่นว่าพี่น้องบรรยากาศดีแฮงทุกคน บรรยากาศคือดีแห้งเนาะพี่น้องน้ำโขงแบบลมพัดแห้งๆนะบรรยากาศคือแบบสุดยอดค่ะแล้วก็มองไปเห็นผู้บ่าวฝั่งไทยด้วยนะคะแต่ว่าสนามกันเนี่ยไปเห็นผู้บ่าวฝั่งไทยแต่ว่าผู้บ่าวทางฝั่งไทยแน่มาเห็นสนาม บรรยากาศบรรยากาศมากเยี่ยมบรรยากาศ บรรยากาศซังมาดีแท้เด้พี่น้องถ้ามีแฟนนี่เนาะพาแฟนมานั่งชมบรรยากาศหรือว่าชมวิวเนาะคือสิแอนดี้ happy เนาะ baby <laughs> คือสิ happy ending ว่าซั่นซะผู้ใหญ่เลาเอาเสือกผูกเสื้อไว้คือก่อนพี่เนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนเราไล่ไปเด้อกินกะแลมเด้อจอกลังหาพันกีบบ่ได้ว่าจะอะไรชื่อเอ่ยน้องเจียกินอะไรคะ
แล้ว
กะแลมหรือว่าไอติม
ไอติมเด็กก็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 แทบ
ถือสองหลอดแถมหลอดหนึ่ง
แม่น
ใจดีเนาะพ่อค้าเนาะพ่อค้ากระจอดขายอยู่นี่เลยพ่อค้าใจดีซื้อสองแถมหนึ่งเลยว่ะน้องหลายแฮงพี่น้องพี่น้องจ้าวันนี้ก็พามาชมวิวนะคะชมวิวริมโขงเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้น้ำโขงกับสนามก็ขึ้นแห้งแห้งเนาะช่วงตอนแรกอะอยู่นี่เพิ่นจะมีร้านขายเครื่องเนาะทุกคนเนาะจะมีร้านขายอาหารหลายอย่างเลยแต่ว่าต้องมายามตอนแรกเนาะแต่ว่าสนามตอนแรกแม่นบ่ได้มาเนาะสนามย้านกลางคืนเป็นยามแต่ว่ากลางเว็นน่ะมาได้เนาะจ้าวันนี้สนามก็พามาชมวิวเนาะริมโขงเด้อสองฝั่งไทยลาวสะหวันนะเขตมุกดาหารหรือว่าสองฝั่งไทยลาวเนาะนี่เป็นบรรยากาศข้างในเป็นลาวเจริญเนาะพี่น้องเป็นแบบบูธขายอาหารหั้นนะขายหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแนะนำให้มาช่วงค่ำเด้อหรือว่าช่วงตอนแลงตอนเย็นเนาะจ้า โอเคเนาะทุกคนคลิปวิดีโอนี้สนามกับสิขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายผู้ว่าฟังไทยสบายดี สวัสดีค่ะ